สวัสดีครับแฟนบอลเชลซีทุกคนดูข่าวเกี่ยวกับเชลซีและข่าวลือการซื้อขายนักเตะในสโมสรและนอกสโมสร The Athletic FC รายงาน การที่โคพาเมอร์ไม่ได้ลงเล่นเนื่องจากอาการบาดเจ็บถือเป็นการสูญเสียระยะสั้นที่จำเป็นเพื่อปกป้องเขาในระยะยาว สโมสรมองว่าพาเมอร์เป็นนักเตะรุ่นใหม่ที่มีพรสวรรค์ ซึ่งพวกเขาต้องการดึงศักยภาพที่ดีที่สุดออกมา ใช้ใน 10 ปีข้างหน้าไม่ใช่ 10 นัดถัดไป ไมคาริชาร์ดพูดถึงเจ้าเปโด เปโดเป็นกองกลางเบอร์ 10 ใช่ไหมล่ะ เขาไม่ใช่กองหน้าเบอร์ 9 ผมแค่รู้สึกว่าถ้าเชลซีจะก้าวไปอีกระดับ พวกเขาจำเป็นต้องมีคนที่สามารถส่งบอลเข้าสู่ก้นตาข่ายได้ทุกเมื่อ ถ้ามีแบบนั้นพวกเขาจะเป็นทีมที่น่ากลัวจริงๆ ซึ่งผมก็ชอบความสมดุลของทีมนี้นะ เดวิดเจมส์พูดถึงโรเบิร์ตซานเชส ผู้รักษาประตูบางคนเหมาะกับทีมบางทีมโดยเฉพาะ ผมรู้ว่ามีหลายคนตั้งคำถามกับความสามารถของโรเบิร์ตซานเชส แต่สำหรับผมเขาคือผู้รักษาประตูที่ยอดเยี่ยมมาก สิ่งหนึ่งที่เขาทำได้ดีในฤดูกาลนี้มากกว่าปีก่อน คือการมีส่วนร่วมในการจ่ายบอลจากแดนหลัง ลูกเปิดยาวของเขาคล้ายกับดาวิดลายา มันยอดเยี่ยมมาก ไม่ใช่แค่ช่วยทีมหนีจากสถานการณ์อันตราย แต่ยังกลายเป็นจุดเริ่มต้นของการโจมตีหลายครั้งอีกด้วย และถ้าดูจากฟอร์มในศึกชิงแชมป์สโมสรโลก การจ่ายบอลของเขาในเกมกับเปแอสเชมันเหลือเชื่อมาก และสร้างปัญหาให้คู่แข่งตลอดทั้งเกม ผมคิดว่าเชลซีมีผู้รักษาประตูที่สามารถเป็นรากฐานของการลุ้นแชมป์ในอนาคตได้เลย พอลเมอร์สันพูดถึงโมยเสสไกเซโด ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นโมยเสสไกเซโดต้องได้ลงเล่นทุกสัปดาห์ให้เชลซี ผมไม่นับว่าเดแคลนไรซ์เล่นในบทบาทมิดฟิลด์โฮลดิ้งเพราะตำแหน่งนั้นของอาร์เซนอลคือมาตินซูบิเมนดี้ ดังนั้นผมพูดได้อย่างมั่นใจว่าไกเซโดคือมิดฟิลด์ตัวรับที่ดีที่สุดในโลกตอนนี้ ผมจำไม่ได้ว่าเขาเล่นไม่ดีครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ คำชมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่ผมจะให้ได้ก็คือตอนนี้ไม่มีใครพูดถึงค่าตัวของเขาอีกแล้ว เอนโซ มาเรสกาพูดถึงจังหวะที่เอนโซ ฟ r นันเดสมอบลูกจุดโทษให้เอสเตบาวิเลียน มันเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมมาก ผมบอกกับนักเตะหลังเกมว่าแน่นอนว่าพวกเราดีใจกับชัยชนะ แต่สิ่งสำคัญที่สุดในเกมนั้นคือการที่เอนโซให้บอลกับเอสเตบาเพื่อยิงจุดโทษ มันแสดงให้เห็นถึงสภาพจิตใจของทีมตอนนี้ว่าทุกคนอยู่ร่วมกันและสามัคคีกันแค่ไหน เอนโซ มาเรสกาถึงเลียมดีแลบและอัปเดตตัวเจ็บ เราไม่มีนักเตะบาดเจ็บใหม่เพิ่ม เลียมได้ลงซ้อมกับทีมเป็นครั้งแรกเมื่อวานนี้แล้ว เขาจะไม่พร้อมลงเล่นในเกมวันพรุ่งนี้ แต่อาจจะพร้อมสำหรับเกมต่อไป ข่าวลือซื้อขายนักเตะ ในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะฤดูร้อน เวสต์แฮมยูไนเต็ดสนใจจะคว้าตัวเคนเนตเทเลอร์กองกลางทีมชาติเนเธอร์แลนด์วัย 23 ปีของอาแจ็กซ์แต่ข้อตกลงไม่สำเร็จเนื่องจากอาแจ็กซ์ปฏิเสธที่จะขายเขา ตามรายงานของ ESPN เนเธอร์แลนด์ แม้จะมีข้อตกลงที่ชัดเจนว่าจะอนุญาตให้เทเลอร์ย้ายทีมได้ แต่สโมสรที่กำลังประสบปัญหาในเนเธอร์แลนด์ก็ไม่ต้องการเสียผู้เล่นคนสำคัญไป เอเวอร์ตันสนใจเซ็นสัญญากับโคโจเปปลาอปป้องกองหลังวัย 21 ปีจากสโมสร OGC Nice เพื่อพัฒนาแนวรับ รายงานจากแอฟริกาฟุตระบุว่าสโมสรได้ยื่นข้อเสนอประมาณ 8 ล้านยูโรเพื่อขอซื้อกองหลังชาวกาน่าคนนี้ เป็นที่เข้าใจว่านีสเปิดรับข้อเสนอจากเขา แต่ต้องการให้เขาอยู่กับทีมไปจนถึงสิ้นฤดูกาล มีรายงานว่านักเตะคนนี้เปิดรับข้อเสนอและกำลังมีการหารือเกี่ยวกับสัญญา 5 ปี ซึ่งอาจทำให้เขาได้รับค่าเหนื่อย 2.5 ล้านยูโรต่อซีซั่น นิวคาสเซิลยูไนเต็ดกำลังมองหาทางปรับปรุงแนวรับด้วยการเซ็นสัญญากับปีแอร์คาลูลุกองหลังฝรั่งเศสของยูเวนตุส รายงานจากตุโตยูระบุว่าสโมสรในพรีเมียร์ลีกกำลังให้ความสนใจกองหลังคนนี้ และอาจมีค่าตัวราวๆ 30 ล้านยูโร ข่าวเชลซีและข่าวลือการซื้อขายนักเตะของเราก็มีเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดข่าว สวัสดีครับ